ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องสัญญาณที่แท้จริงว่านางฟ้าอยู่ในบ้านของคุณและนำปาฏิหาริย์มาสู่ชีวิตของคุณ คุณเคยรู้สึกถึงความสงบและสันติสุข ที่ล้อมรอบตัวคุณ แม้ในวันที่วุ่นวายที่สุดหรือไม่ คุณเคยได้กลิ่นหอมอันหอมหวานที่จู่ๆก็เติมเต็มพื้นที่ของคุณ โดยที่ไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลหรือไม่ หรือบางทีคุณอาจจะสะดุดกับขนนก ในสถานที่ที่คาดไม่ถึงที่สุด ราวกับว่ามันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากสวรรค์หรือไม่ คุณอาจจะมีผู้มาเยือนจากสวรรค์ที่มาบ้านของคุณ ใช่ เรากำลังพูดถึงเทวดาหรือว่านางฟ้า สิ่งมีชีวิตลึกลับที่อยู่นอกโลกเหล่านั้น มักเกี่ยวข้องกับการนำทางและการปกป้องจากสวรรค์ ในพจน์นี้เราจะสำรวจสัญญาณที่แท้จริงบางประการ ที่เหล่าทูตสวรรค์นั้นอาจมาเยือนคุณ สัญญาณที่หนึ่งก็คือเราจะมีความรู้สึกอันละเอียดอ่อนของความสบายใจและความสงบสุข ให้คุณลองนึกภาพว่า วันนี้เป็นวันที่วุ่นวายแล้วก็โลกภายนอกนั้นก็เต็มไปด้วยความพลุ่นพล่านและเต็มไปด้วยเสียงรบกวนและความวุ่นวาย แต่ว่าถ้าว่าเมื่อคุณนั้นก้าวเข้าไปในบ้าน กลับพบกับความเงียบสงัด ราวกับว่ามันเป็นเวทมนต์ก็เหมือนกับเวทมนต์นั้นได้ปกคลุมคุณไว้ มันเหมือนกับอ้อมกอดที่อบอุ่นและคอยปลอบโยนจาก จักรวาลนั่นเอง ความรู้สึกสงบนี้ แม้จะอยู่ท่ามกลางพายุแห่งชีวิต มันอาจจะเป็นสัญญาณว่ามีทูตสวรรค์อยู่รอบตัวคุณ พวกเขามีวิธีอันเหลือเชื่อในการนำสันติสุขมาสู่ชีวิตของเรา ในเวลาที่เราต้องการมากที่สุด มันเหมือนกับว่าพวกเขานั้นกำลังพูดว่า เฮ้ย เราคอยช่วยเหลือคุณอยู่ทุกอย่างจะโอเค และสัญญาณที่สองก็คือ จะมีกลิ่นหอมที่ไม่สามารถอธิบายได้และกลิ่นหอมนี้ก็เป็นที่น่าพึงพอใจ ให้คุณลองนึกภาพการเดินทางเข้าไปในห้องครัวของคุณ แล้วก็ในช่วงเช้าๆวันหนึ่ง แล้วคุณก็จะได้รับการต้อนรับด้วยกลิ่นหอมอันน่ารื่นรมย์ของคุกกี้อันอบสดใหม่ๆ แต่ปัญหาเดียวก็คือคุณนั้นไม่ได้อบคุกกี้มาหลายสัปดาห์แล้ว และจริงๆแล้วมันไม่มีแหล่งที่มาใดเลยที่มันจะเป็นสาเหตุหรือว่าสมเหตุสมผลสำหรับกลิ่นหอมหวานอันนี้ มันเป็นที่รู้จักกันว่า เหล่าทูตสวรรค์นั้นเขาได้นำกลิ่นหอมของจากสวรรค์นั้นติดตัวไปด้วย มันก็เหมือนกับว่าพวกเขานั้นกำลังจะพูดกับเราว่า เราอยู่ที่นี่นะ และเราก็กำลังนำสัมผัสแห่งความศักดิ์สิทธิ์มาสู่โลกของคุณ ดังนั้นหากคุณนั้นจู่ๆก็ได้กลิ่นหอมของดอกกุหลาบ หรือว่ากลิ่นหอมอะไรก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่น่ารักพอๆกัน ให้คุณลองใช้เวลาสักครู่เพื่อที่จะลิ้มรสมัน มันอาจจะเป็นแค่คำทักทายที่เหมือนกับนางฟ้าที่ทักทายเรา และสัญญาณที่3ก็คือ เป็นการปรากฏตัวของขนนกอย่างกระทันหัน นี่มันก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ ว่าคุณนั้นกำลังเดินออกไปเดินเล่น พอคุณกำลังออกไปเดินเล่นแล้วก็ มันก็จากที่ไหนก็ไม่รู้ มันก็มองเห็นขนนกนั้นค่อยๆลอยลงมาจากท้องฟ้า แต่มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ขนนกเท่านั้น มันเป็นสีขาวบริสุทธิ์ และก็ดูเหมือนมันแทบจะไม่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในชีวิตประจำวันของคุณเลย การค้นหาขนนกนั้นโดยเฉพาะในสถานที่ที่ไม่คาดคิด มันอาจจะเป็นสัญญาณว่านางฟ้านั้นกำลังเฝ้าดูคุณอยู่ มันก็เหมือนกับว่าพวกเขานั้นได้ทิ้งร่องรอยเล็กๆน้อยๆไว้ เพื่อที่จะเป็นการเตือนใจว่าคุณนั้นไม่เคยโดดเดี่ยวในการเดินทางของคุณ และสัญญาณที่4ก็คือความฝันที่สดใสและมั่นใจ คุณเคยมีความฝันที่ให้ความรู้สึกสดชื่นแล้วก็สบายใจ จนเหมือนกับคุณอยู่ หลังจากที่คุณนั้นได้ตื่นนอนเป็นเวลานานหรือไม่ ความฝันเหล่านี้มันจะมักจะรู้สึกเหมือนกับคุณนั้นได้รับอ้อมกอดอันอบอุ่นจากจักรวาล และมันอาจจะเป็นเพียงผลงานของเหล่านางฟ้าเท่านั้น เชื่อกันว่าเหล่าทูตสวรรค์นั้นจะสื่อสารคุณนั้นผ่านความฝัน โดยการให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นเมื่อเรานั้นต้องการมันมากที่สุด ดังนั้นหากคุณพบว่าตัวเองนั้นมีความฝันที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกสงบและก็ชัดเจน ให้คุณนั้นจงตั้งใจฟัง มันอาจจะมีภูมิปัญญาจากนางฟ้าที่คอยถักทออยู่ในการผจญภัยยามค่ำคืนเหล่านั้นก็ได้ และสัญญาณที่5ก็คือ ให้คุณรู้สึกถึงการปรากฏที่อ่อนโยนหรือว่าสัมผัสที่เหมือนกับนางฟ้า คุณเคยสัมผัสกับไหล่ของคุณ อย่างอ่อนโยนหรือไม่ เหมือนกับ มีคนอยู่ข้างๆหรือไม่ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันมีคนอยู่ในห้องคุณ หรือว่าคุณไม่สามารถจะอธิบายอะไรได้ มันราวกับว่าอากาศนั้นกำลังกระซิบความลับกับคุณ มันจะเหมือนกับ มันไม่มีใครอยู่ข้างๆคุณแต่มันมีความรู้สึกเหมือนกับ มีคนมาสัมผัสไหล่ของคุณ ความรู้สึกเหล่านี้มันอาจจะเป็นสัมผัสอันละเอียดอ่อนนุ่มของเทวดาและพวกเขาก็มีวิธีการที่จะแสดงตนให้กับเราให้เป็นที่รู้จักผ่านการสะกิดเบาๆเราก็จะพูดกับเราว่าเฮ้ยเราอยู่ที่นี่และเราก็กำลังนำทางคุณไปสู่เส้นทางของคุณอยู่ การสื่อสารแบบเทวดานั้น ก็คือตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่า จะสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าเหล่านี้ได้อย่างไรพวกเขานั้นมีวิธีการของพวกเขาและคุณก็สามารถที่จะปรับให้เข้ากับพวกเขาได้ โดยสัญชาตญาณและความรู้สึกในลำไส้ของคุณเช่นในบางครั้งคุณอาจจะมีลางสังหรณ์ที่เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างและความรู้สึกที่อยู่ลึกเข้าไปในลำไส้ของคุณที่จะนำทางคุณไป เทวดานั้นมักจะสื่อสารกับคุณนั้นผ่านการกระตุ้นที่เป็นธรรมชาติเหล่านี้ซึ่งช่วยให้คุณนั้นตัดสินใจเลือกที่จะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่สูงกว่าของคุณได้ ในรูปแบบของตัวเลขซ้ำๆเช่นคุณเคยสังเกตไหมว่าคุณนั้นเคยเห็นตัวเลขเดิมๆซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำอีก เช่นเลข1111หรือว่า333เป็นต้น ตัวเลขเหล่านี้เรียกว่าตัวเลขของเทวดาและมันก็เป็นเหมือนกับ รหัสลับจากเหล่าเทวดาที่คอยบรรจุข้อความให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำแก่คุณนั่นเอง แล้วก็จะมีเสียงดนตรีแล้วก็เสียงเพลงดนตรีและเสียงเพลงเช่นคุณเคยมีเพลงหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาในหัวของคุณโดยที่ว่ามันมีเนื้อเพลงที่มันดูไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ของคุณหรือไม่ เพราะว่าเหล่าเทวดานั้นเขาสามารถที่จะใช้ดนตรีเพื่อที่จะถ่ายทอดข้อความหรือว่าเพียงเพื่อจะเตือนให้คุณถึงการมีอยู่ของพวกเขานั่นเอง การค้นหาเหรียญหรือว่าวัตถุอื่นๆเช่นมันก็จะเหมือนกับการล่าสมบัติในจักรวาลในบางครั้งคุณอาจจะสะดุดกับเหรียญหรือว่าขนนกหรือว่าวัตถุอื่นๆที่ดูเหมือนกับมันโผล่ออกมาจากอากาศหรือว่าสมบัติเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นสัญญาณของเหล่าทูตสวรรค์ที่คอยยืนยันความสัมพันธ์ของพวกเขากับคุณ การสร้างสภาพแวดล้อมของแบบเทวทูตนั้นหากคุณต้องการที่จะเชิญนางฟ้ามาสู่ชีวิตของคุณมากขึ้นหรือว่าเชิญเทวทูตนางฟ้าเทวดามาสู่ชีวิตของคุณให้คุณนั้น ลองสร้างพื้นที่ที่พิเศษในบ้านของคุณ คุณอาจจะทำแท่นบูชาหรือว่า เป็นแท่นบูชาเทวดาที่ประดับด้วยเทียนหอมหรือว่า ตั้งเทียนไว้ตั้งคริสตัลไว้ทั้งเทียนคริสตัลหรือว่าวัตถุที่มีความหมายอื่นๆมันก็เหมือนกับการสร้างสายการสื่อสารโดยตรงกับอาณาจักรแห่งสวรรค์หรือว่าสถานที่ที่คุณนั้นสามารถที่จะเชื่อมต่อกับพวกเหล่าเทวดาในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ และก็อย่าลืมกิจวัตรประจำวันของคุณเช่นให้คุณนั้นทำสมาธิและภาวนาสิ่งเหล่านี้มันก็จะเหมือนกับการปรับคลื่นวิทยุภายในของคุณ เป็นการเชื่อมต่อทำให้เป็นความถี่ที่สื่อกับเทวทูตของคุณนั่นเอง พวกเขานั้นจะสร้างพื้นที่สำหรับการนำทางจากสวรรค์และภูมิปัญญาที่จะไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ บทสรุปก็คือคุณเข้าใจแล้วว่าสัญญาณที่แท้จริงว่าเทวดานั้นอาจจะอยู่ในบ้านของคุณ หรือว่านำภูมิปัญญา ความรักและการชี้นำของพวกเขานั้นมาสู่ชีวิตของคุณ และโปรดจำไว้ว่าสัญญาณเหล่านี้อาจจะละเอียดอ่อนเช่น จะมีเสียงกระซิบในสายลม แต่มันก็เหมือนกับคุณให้ความสนใจ สัญญาณเหล่านี้สามารถที่จะนำไปสู่ช่วงเวลาที่ลึกซึ้งของการเชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าในตัวของคุณได้ ดังนั้นให้คุณนั้นจงเปิด ประสาทสัมผัส แล้วก็ยอมรับสิ่งที่ไม่คาดคิด และรู้ว่าคุณนั้นไม่เคยอยู่โดดเดี่ยวในการเดินทางครั้งนี้ นางฟ้านั้นอยู่ตรงนั้นกับคุณ และพวกเขาก็พร้อมที่จะนำทางคุณไปสู่เส้นทางที่สดใสและก็เติมเต็มยิ่งขึ้น เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day